ฮัลโหลครับแรงเหรอ มึงอัดคลิปยังเนี่ย อ๋ออัดคลิป เล่นดีไหมวะแรง
โอเคครับผมก็
สี่เลย
คลิปนี้ก็ดันแรงนะครับผมหมดคู่มากับช่องน้องนะครับผม ช่องน้องแมนทีเฮดนะ
เลยก็ได้พี่แรงก็ได้
น้องชื่อน้องแมนทีเฮดนะครับผม ก็ ดันไป แรง heroic เนาะน้องมันอยู่แต้มเท่าไหร่แล้ววะ ใกล้ขึ้นแดงยัง เฮ้ยใกล้แล้วนี่หว่า 3,065ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปเนาะในเกมพูดผิด <laughs> เฮ้ยเอ้าทำไมมันไอ้พักไม่ได้วะ เอ้า โอเค รอกันไปแบบนี้แหละจนกว่ามันจะเข้าเกมอะ เดี๋ยวรอมันเข้าเกมนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอ10ไลค์นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปสอนหรือว่าคลิปอะไรนะครับผม challenge อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะ ไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ทำตามนะครับ คลิป14น่าจะเป็นคลิปต่อไปนี่แหละคลิปหน้าเนี่ย นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีสอน นะครับผมตั้งค่าลากหัวเนาะแบบเห็นนิ้ว นะครับผม เล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นนะโอ้ เข้าหัวครับน้องๆเอ้ยหัวหลุน ก็ ฝากช่องนะครับผม LED TORBUU TH นะแล้วก็ช่องน้องผมด้วยนะครับผม ชื่อช่องว่า Man TH นะครับผมที่มาเล่นกับเราหรือว่าเบอร์หนึ่งนี่เองนะ ที่พาผมโดดเนี่ย เฮ้ย มันเอานะ มันจะบวกเหรอ <laughs> เกิน อัดคลิปมันยิ่งแหลกๆอยู่ แมนเอ้ย พาพี่ลงไหนวะ ก็ฝากกดติดตาม2ช่องนี้เราด้วยนะครับผม ทั้ง MAN TH แล้วก็ LED TORBUU เนาะ ช่องน้องมันก็ MAN นะครับผม ตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่เนาะ แล้วก็เว้นวรรค1แล้วก็ T ใหญ่ H ใหญ่ ของผมก็ LED เว้นวรรคต่อบู TH นะครับผม ฝากด้วย เดี๋ยวเราจะมีฉลองเนาะครบ100ติดตาม ถ้าครบ100ติดตาม ผมจะแจก หาซื้อบัตรกาลิน่ามาแจกสัก200 300บัตรละ100อ่ะ บัตรละ100 3ใบนะ ผมยอมเลยแหละ ผมยอมเสียให้คนดูเลย ถ้าครบ100ติดตามนะครับผม และเราจะมาสร้างห้องแจกกัน นะ เดี๋ยวผมจะฝากช่อง stream ไว้นะ อ้าวเรียบร้อย หัวแตกไปดิ แมนเอ้ย แมนเอ้ย ไหนบอกว่าซีแรงวะ ผม เสียงใครมาวะ
เกินพี่ให้ผมดูคนเดียวเกิน สู้ๆพี่ให้ผมดูคนเดียว จับพี่สอง
โอ้โห เกินไปหนู <laughs> ก็
เล่นแอบหน่อยพี่เล่นแอบหน่อยดันแรงดันแรง
แล้วบอกพี่ว่าสี่แหลง แล้วเราพาพี่โดด โอ้โห เกิน แมนเนอร์ บอกพี่ว่าสี่แหลง แต่มันลงอะ ลงบวกเลยนะ ไปเก็บแต้มให้มันหน่อย โอ้โห คลิปนี้คงต้องแบบว่าเล่น safe ๆเนาะ อาจจะไม่ได้บู๊เหมือนช่องอื่นเขานะ ไม่ได้ยิงลากหงลากหัวเล่นบู๊บู๊โดดเข้าบ้านโน้น ยิงชาร์จบ้านนี้ไม่เอา ช่องผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม อุ้ย อย่าบอกนะว่ามีตัวเนี่ย ทำไมมันมีกล่องศพวะเนี่ย อุ้ยซองเก่า สวยนะ สวยนะ ได้ซองเก่ามาแล้ว ไปดีกว่าเราไม่ฟาร์มของในกล่องศพอะ เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมเขาเนาะ รอวง เผื่อวงอยู่ได้ <laughs> เต้นใส่น้องมัน ก็ น้องแมนก็น่าจะไอเนี่ยนะคนดู100คนติดตามละ ถ้าผมตามน้องมันทันนะ100ติดตามคนดูนะ ผมจะซื้อบัตรกาลีน่านะครับผมย้ำนะบัตรกาลีน่า100บาทจำนวน3ใบ มาเพื่อคนดูเลยเดี๋ยวผมจะ ถึงวันครบ100ติดตาม ผมจะมา ทำคลิปบอก ช่อง stream ในนีโม่ผมแล้วเราก็ ไปกดเข้าไปดูนะ ผม stream สร้างห้อง ว่าใครจะได้บัตร100นั้นเป็นจำนวน3ใบก็ ที่1ที่2ที่3อ่ะเอาง่ายๆ โอ้วง เกิน วง ผมน่าจะเข้าตรงไหนดีวะ น่าจะเข้าพร้อมวงก็ได้นะ เข้าตรงนี้ดีปะวะ ผมว่าแอบแถวนี้ก่อน รีบไปไม่ค่อยไหว เดี๋ยวผมไป เข้าห้องน้ำแป๊บนะครับผมทุกคน อุ้ย มาแล้วคนดู เหลือ29คนวะ น่าจะตึงอยู่นะ ผมใส่เป๋า2เฮ้ยเก็บเสียงก็ดีอยู่นะ ต้อง2-1แล้วจังหวะนี้ ผมต้องเล่น safe ๆนะครับผม นะผมไม่เห็นแก่ตัวนะครับ การที่เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม อย่างเช่นเพื่อนตายก่อนอย่างเงี้ยเราก็แอบไปเลยหลังคงหลังเขาในนงในน้ำ หรือว่าไอ้ดักบ้าน นะ เพราะว่าจะเป็น แรงบันดาลใจเนาะ ให้กับเพื่อน ที่มีความหวังอะ ฝากความหวังไว้กับเราอะ เพื่อนเขาก็จะอุ่นใจขึ้นกับแรงลบ ไม่ใช่ว่าเพื่อนตายเราก็ไล่ยิง อันนั้นคือน่าจะลบเยอะถ้าตายนะถ้าคนเก่งจริงๆอ่ะก็น่าจะเอาอยู่แต่ว่า ผมว่าเล่นแบบ safe safe การ save อะต้องมาก่อนเสมอ ผมจะเล่น safe ก่อนเสมอเลย เพื่อนตาย ไม่ใช่แค่ผมนะ เพื่อนผมก็เหมือนกัน เขาจะรู้เลยถ้าเล่นกับผมอะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งตาย ต้องเล่น safe safe อะ safe แบบสุดๆอะ จากมาสองคนที่ safe ปกติเพื่อนตาย safe แบบดำน้ำหนีกูก็ยอมประมาณนั้น เพื่อเอาอันดับไว้ให้เพื่อนเนาะ เกิน โดนหัวแน่กูเนี่ย โอ้เกิน โอ้ทำไมขึ้นช้าจังวะ โอ้เกิน ไปเปิดเลยมัน ผมเปิดมันเฉยเลย ไม่น่าเลย ไปดีกว่า ไปดีกว่าเสียวหลังเว้ย โคตรเสียวหลังเลยคนดู เฮ้ย มือผมปิดไมค์หรือเปล่าวะ ผมยิ่งไม่ได้ใส่หูฟังอัดนะเนี่ย ผมไม่ได้ใส่หูฟังอัด ถ้าเสียงผมตอนใดตอนหนึ่งมันขาดขาดหายหายไปว่ามือผมมันปิดไอ้ตรงรูไมค์นะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังอัด หูฟังอัดไม่มี ไม่ใช่ไม่มีนะ รูเสียบมันตายอะ มันพังละ เอ้า แล้วไปกดยิงเฉยเลย What the แล้วไม่มียาให้ด้วยนะประเด็น เห็ดด้านหน้ามีปะวะ หรือว่าผมจะโหนสลิงตัวนี้ข้ามไปฟาร์มยาแถวเนี้ย ได้อยู่นะ โหนสลิงไปดีกว่าวะ เดี๋ยวไม่ทัน อ้อยจะตายวงแล้วนะเนี่ย โอ้วงสองยิ่งแรงอ่ะ โอ้เกิน วงสองลดเลือดลดทีละสองนะสำหรับใครอยากดูตั้งค่าผมนะ ก็ตั้งตามนี้เลย ปุ่มยิงผมอยู่ที่50นะ ไปแล้วจ้า เข้าวง เข้าวง หายา หายา ยาอยู่ไหนวะ อ้าว เอ้ย นี่ไง นี่ไงยา อุ้ย เกือบแล้วคนดู เกือบแห้ง สโคปสองวะ ระเบิดมา สวยนะ โอ้อย่างเยอะเลยว่ะ AR อย่างเยอะ ตอนนี้หาแค่ยาพอ ยากับไอบอ ไอบอมีลูกเดียวเอง ก็วงแรกผมก็จะเล่นอย่างนี้แหละ นะหลังหมอกไปก่อน วงต่อไปผมถึงจะเข้าอยู่ในวงเนาะดักบ้านเหลืองก็ได้นะ วงจะบีบแล้ววะ เฮ้ยหาไอวอลยังไม่เจอเลยเนี่ย อุ้ยนี่ไงใช่ปะวะ อ๋อไม่ใช่ระเบิด โอ้เกิน ไป นี่ไงผมเจอแล้วไปเข้าวงเลยดีกว่า กระทงกระทะก็ไม่ต้องเอาละอะไรวะ มันเส้นสอง พูด เอ้ยเราต้องหนสลิงไปนั่นน่ะ ไม่รีบไปตายวงเลยนะเนี่ย มีตัวดักป้อมหรือเปล่าวะ อย่าบอกนะว่ามีตัวดักป้อม มีตี้อยู่ด้านหน้าผมวะ <coughs> เฮ้ยคลิปนี้ต้องได้สักคิวหน่อยแล้วจังหวะนี้ มันวิ่งไปไหนแล้ววะ มันอยู่บนบ้านหรือเปล่าวะนะ รีบเข้าวงดีกว่า เดี๋ยวตายวง โอ้ damage ผมยังไม่ได้ ทำ damage เลย สะพานมีปะวะ แต่ที่แน่ๆบ้านเหลืองมีแน่ ดักบ้านเหลืองดีกว่าวะ เข้าวงดักบ้านเหลืองดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ โห เกินไป มันอยู่ตรงไหนวะคนดู อ๋อ อยู่บ้านนี่นะ ผมมีเก็บเสียงนะ เล่นเนินดีกว่าวะ โอ้ ยังไม่ได้สักคิวเลย กระตุกและ มีตัวมาแน่ โอ้ เกิน ตั้งไอวอลไม่ทัน โอ้ นิดเดียวอะ มีตี้มาแจมว่ะ ได้อยู่นะ บวก 10 ได้ที่ 10 บวก 10 <laughs> โอ้ เกิน ก็นี่แหละนะครับผม ถึงเราจะได้อันดับที่ 10 แต่มันก็ยังบวก ดีกว่าจะไปบู๊นะครับผม ตอนที่เพื่อนตายไปแล้ว แล้วมาลบเยอะด้วยกันเนี่ย ก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาฝากช่องน้องเนาะ โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย